สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเจเจกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ แอดทำเพื่ออวยยศหนุ่มบยอนอูซอกโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ พระเอกหนุ่มหล่อหน้าใสหุ่นกร้าวใจจากซีรีส์เรื่อง Lovely Runner ที่ครั้งนี้ได้รับบทพระเอกสุดจึ้ง แถมยังร้องเพลงก็ยังปังอีกกับวง Eclipse ที่เพลงนั้นฮิตติดชาร์ตจริงๆ ซึ่งแอดก็ฟังเพลงของวง Eclipse วนไป ทั้งละมุนและสนุกมากจริงๆ อย่างเพลง You and I Run Run รวมถึงเพลงประกอบซีรีส์ของนักร้องท่านอื่นๆด้วย ฟังทุกวันเลยล่ะค่ะ วันละหลายๆรอบเลย ยิ่งเพลงที่มินนี่วง G Idol ร้องอะนะ ละมุนมากกับเพลง Like a Dream ซึ่งหลังจากซีรีส์ได้ออนแอร์จบไปแล้ว เพื่อนๆสามารถรับชมกันต่อได้ทางแอปวิวนะคะพ่อหนุ่มบยอนอูซอกที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ถึงขนาดที่เจ้าตัวเนี่ยหลั่งน้ำตาออกมาเลยล่ะค่ะ เมื่อเจอแฟนคลับของเขาที่มากขึ้นถึงขนาดนี้ แถมยอดผู้ติดตามใน ไอ จี ก็ยังพุ่งพรวดอย่างไม่หยุดเลยล่ะค่ะ ใครยังไม่ได้ตามแอดก็แปะหน้า ไอ จี ของบยอนอูซอกให้แล้วนะคะ บยอนอูซอกหรือซอนจ้า ด้วยกระแสความปังความดังของเขาในซีรีส์อูซอกก็เลยเดินทางมาจัดแฟนมิทติ้งที่เมืองไทยให้ติ่งได้อิ่มเปรมกันด้วยล่ะค่ะทุกคน แต่ขอบอกเลยนะคะว่าบัตรโซเอาเรียบร้อยแล้วจ้า ขายหมดเกลี้ยงเลย แฟนมีตจะจัดที่โรงละคร เคแบงก์ สยามพิฆเนศชั้นเจ็ด สยามสแควร์วัน ซึ่งจะมี สอง เลเวลแบ่งเป็น ห้า โซน ตั้งแต่ A ถึง E อยากจะเห็นหน้าพ่อหนุ่มบยอนอูซอกชัดๆ ก็ต้องไปโซนใกล้กันหน่อยละค่ะ ขึ้นอยู่กับโชคและเงินในกระเป๋าด้วยซึ่งราคาบัตรโซน A จะอยู่ที่ หกพัน บาท เนาะเนาะโซน B อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาท โซน C สี่พันห้าร้อย โซน D สามพันห้าร้อย โซน E ที่ต้องพกลูกอมไปบำรุงเส้นเสียงกันเยอะๆ อยู่ที่ สามพัน บาทค่ะ แอดเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเลเวลสองตะโกนสู้เลเวลหนึ่งเขานะคะ เป็นยังไงคะกับราคาบัตรของพ่อหนุ่มบยอนอูซอกหรือพ่อหนุ่มซอนแจของเรา ซอนแจวง Eclipse จัดแฟนมีตวันศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนตอน หนึ่งทุ่ม และวันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ตอนบ่ายสองโมงนะคะ เผื่อเวลารถติดกันด้วยนะ จะได้ทันเข้าเวลาประตูเปิด อย่าให้เป็นเหมือนอิมซนนะคะ ที่วีลแชร์ของเธอแบตหมดซะก่อน เลยไม่ทันได้เข้าไปชมซอนแจ งานนี้ป้ายไฟชื่อทีม อุ้มซอนแจแล้วชิ่งต้องมีแล้วนะ พร้อมกับแท่งไฟด้อมสีขาวๆของวง Eclipse พร้อมกันไหมคะตอนนี้ ถ้ายังไงรบกวนคนแต้มบุญสูงทั้งหลายที่ได้ไปแฟนมีต ตะโกนซารังเฮเผื่อแอดด้วยนะคะ กราบ และแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ lucky fan ที่ได้รับเลือกเป็นแฟน benefit กันด้วยนะคะ และสำหรับใครที่พลาดโอกาสไม่ได้ไปแฟนมีต ทางซีรีส์เขาก็มีจัดกิจกรรมปลอบใจแฟนๆ ด้วยการจัด pop-up store ที่จะขน pop-up ของอิมซนและซอนแจมาให้แฟนๆ ซีรีส์ Lovely Runner ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น สาม นะคะ ในวันที่ สิบสามถึงสิบหก มิถุนายนนี้ค่ะ รับรองว่าต่อคิวกันยาวเหยียดแน่เลย แล้วไปถ่ายรูปกับเมนกัน สุดท้ายนี้ขอบอกเลยนะคะว่าวันที่ สิบห้า มิถุนายน ไม่ได้มีแค่แฟนมิตของบยอนอูซอก แต่มีคุณทนายคิมซูฮยอนด้วยล่ะค่ะ แยกร่างไม่ถูกกันเลยใช่ไหม ซึ่งคิมซูฮยอนจัดแฟนมีตวันที่ สิบห้า มิถุนายน ที่ทันเดอร์โดมเมืองทองธานีนะคะ วันนั้นต้องร้อนระอุมากแน่ๆเลย เพราะมีสองหนุ่มฮอตจากเกาหลีมาเยือนกรุงเทพ ยังไงก็รักษาสุขภาพกับเส้นเสียงกันด้วยนะคะทุกคน และท้ายสุดสุดท้ายของคลิปนี้ แอดก็ขอตัวลาไปวนดู Lovely Runner ข้ามเวลามาเซฟเมนก่อนนะคะ มาตามวนดูกัน เพื่อนๆวนดูกันกี่รอบแล้ว หรือชอบฉากไหน ประทับใจฉากไหน ก็เม้นมาบอกแอดกันหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย